โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมาดามตรงกบหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ys นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือการทำออปชันอุปกรณ์นะครับ เลือกออปชันแบบไหนดี ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณเมอร์ดอนะครับที่ได้นำ ไอ ดี นี้นะครับมาให้รีวิวอีกเช่นเคยนะ สาเหตุที่ต้องเอา ไอ ดี นี้มานะครับ เพราะว่าไอเทมก็ทำไปค่อนข้างจะสุดแล้วนะครับ ก็คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นตัวอย่างได้ชัดที่สุดนะสำหรับคนที่สนใจเติมเกม ys หก นะ ทางเรามีร้าน Over Top Up ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ นอกจากนี้ทางร้านได้จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และมีบัญชีบริษัทรองรับในการโอน หากคุณผู้ชมสนใจเติมเกมแล้วก็สามารถแอดไลน์หรือติดต่อทางเพจได้ที่ลิงก์ใต้ไลน์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับ เอ้ยลืมบอกไป ทางร้านมีเติมเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมเรามาอธิบายเกี่ยวกับออปชันระดับสีความ
จุดครับผม
rare นะครับ เรามาทำความเข้าใจนะครับระดับสีของออปชันกันก่อนนะครับ ว่าสีอะไรดีที่สุดนะ ผมจะไล่ระดับจากดีที่สุดไปหาแย่ที่สุดนะครับ ระดับสีนะครับที่ดีที่สุดคือสีแดงไล่ลงมาเป็นสีส้ม สีม่วง สีฟ้า สีเขียว และสีขาวนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับหลายคนคงสงสัยว่าออปชันตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาเล่นออปชันแบบไหน ในส่วนนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ อย่างแรกเลยคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าคลาสอาชีพตัวเองที่เล่นอยู่นะครับเป็นการโจมตีกายภาพหรือเวท ตัวอย่างเช่นคลาสที่มีการโจมตีนะครับกายภาพก็จะมี Berserker Knight Ninja Devilman ส่วนคลาสอาชีพที่โจมตีเป็นเวทจะมี Hunter Priest Force Mage แล้วก็ Fire Mage นะครับ อย่างนินจาที่ผมโชว์นี่คือกายภาพนะครับ อย่างที่สองนะครับ ค่า status ที่สองของอาชีพนั้นเนี่ยเน้นไปทางไหน ตัวอย่างเช่นนินจานะครับจะเน้นไปทาง Strength Dex นี่นะ นี่ตรงที่เขาดอกจันไว้ครับ Strength Dex ส่วนอาชีพอื่นครับคุณผู้ชมสามารถกดดูหน้านี้เลย เขาจะดอกจันไว้ให้ ในคลาสอาชีพแรกเนี้ย มันจะดอกจันไว้แค่อันเดียว แต่พอเราเปลี่ยนคลาสอาชีพเนี้ยเขาจะเน้นดอกจันไว้สองที่นะครับ ก็คือสอง status ที่เราต้องอัพนะ อย่างตรงค่า Strength นะครับผู้ชมเขาบอกว่า Strength ทุกหนึ่งหน่วยเปลี่ยนเป็น Basic นะครับ พี เอ ที เค หนึ่งหน่วย หรือการโจมตีกายภาพแบบธรรมดาเอง เป็น status หลักของอาชีพนี้นะครับ อ่ะส่วน Dex เนี่ยเขาบอกว่า Dex ทุกห้าหน่วยเปลี่ยนเป็น Basic Eva หนึ่งหน่วยนะครับอ่ะก็คือหลบหลีกนั่นเอง ส่วน Dex ทุกสี่หน่วยเนี่ยเปลี่ยนเป็น Def หนึ่งหน่วยก็คือการป้องกันนะครับ ทีเนี่ยในส่วนของ Dex เนี่ยมันส่งผลอะไรได้อีกนะครับ มาดูตรงนี้นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาดูตรงที่ skill นะครับ ทีนี้คุณผู้ชมมาดูตรงหน้านี้ skill สูงสุดนะ ก็คือหน้าที่สอง อ่ะในช่วงห้าสิบกว่าเนี่ยเราก็ต้องมาโฟกัสในส่วนของหน้า skill สูงสุดแล้ว ทีนี้เนี่ยแต่ละคลาสอาชีพครับมันจะมีตรงบริเวณนี้ นะเกี่ยวกับการเปลี่ยนค่า status นะครับ อ่าอย่างตรงนี้เนี่ยเมื่อเราอัพเนี่ยเมื่อปลุกค่า Dex นะครับจะเปลี่ยนเป็น เอ ที เค Dex ทุก ห้า หน่วยเปลี่ยนเป็น เอ ที เค หนึ่ง หน่วยนะครับอ่าทีเนี้ยเราจะได้ในส่วนของอ่า เอ ที เค หนึ่ง หน่วยด้วย เอ ที เค นี่ก็คือการโจมตีนะครับรวมทั้งเวททั้งกายภาพนะอ่าทีนี้เนี่ยการอัพ Dex เนี่ยจะไม่ใช่แค่หลบหลีกและป้องกันแล้วเราจะได้ เอ ที เค ด้วยนะฉะนั้นค่า status ที่สองเนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากในแต่ละคลาสอาชีพครับในส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับให้อัพ status ของคลาสอาชีพตัวเองก่อนนะครับก็คือสอง status นะที่ต้องอัพมันจะส่งผลได้ดีกว่าและคุ้มกว่านะครับ ต่อไปนะครับเราจะพูดเรื่องออปชันที่นิยมทำ full op กันนะครับตัวอย่างเช่นคลาสอาชีพนินจาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะก็จะเป็นการโจมตีกายภาพนะครับ status ที่หนึ่งก็จะเป็น Strength Dex อ่ะ ทีนี้ครับในส่วนของออปชันที่เราต้องเน้นหาเนี่ยอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะดูที่อาวุธก่อน อ่ะอย่าง status ที่เราต้องเน้นหานะครับก็จะมี P เอ ที เค นะครับหรือว่า damage กายภาพที่บวกเป็นหน่วยนะต่อไปก็จะเป็น Pre Cri นะครับอ่าหรือว่าคริกายเนี่ยบวกเป็นหน่วยตรงนี้นะครับอย่างค่า status ต่อไปครับก็คือ Basic P เอ ที เค นะครับอันนี้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมี P Cri Damage Bonus นะครับบวกเป็นหน่วยแล้วก็ P Cri Damage Bonus บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสองอย่างนี้สามารถใส่ลงไปได้นะครับในส่วนของหน่วยและเปอร์เซ็นต์เนี้ยไม่ทับกันนะครับอ่ะตรงนี้นะครับผู้ชมก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับค่า status ต่างๆนะครับไม่สามารถใส่ทับกันได้นะครับหมายความว่าไงอย่างเช่นคุณผู้ชมใส่ AGI ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมจะใส่ AGI ซ้ำหรือว่าบรรทัดถัดไปได้ไหมไม่ได้นะ อ่ะอย่างอีว่าอย่างเงี้ยใส่ซ้ำได้ไหมก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับค่าออปชันบางอย่างเนี่ยจะมีเฉพาะส่วนด้วยนะในส่วนนี้เนี่ยผมเคยเห็นภาพในวิกิ Japan แล้วผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ที่ไหนนะครับก็เลยหาไม่ให้ผู้ชมดูไม่ได้นะแต่ผมพอจะอธิบายได้แบบคร่าวๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับตรงรองเท้าเห็นไหมมันจะมีคำว่า P def เนี่ยหรือป้องกันกายภาพ ในออปชันเนี้ยมันจะไม่สามารถมาเกิดที่อาวุธได้นะครับเกี่ยวกับพวก def def เนี่ยในอาวุธมันจะไม่มีนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดผมอธิบายผิดพลาดไงก็ขออภัยนะตรงนี้คุณผู้ชมก็ มาคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่รู้นะเพราะว่าออปชันบางอย่างเนี่ยมันจะไม่ปรากฏในรองเท้าหรือว่าถุงมือนะครับอันนี้คุณผู้ชมต้องไปหาเอาเองนะส่วนเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นค่า status ที่นิยมหานะครับในส่วนของกายภาพในส่วนของเวทเนี่ยก็ตรงกันข้ามก็คือเป็นตัว M นำหน้านะ อ่านี่คุณผู้ชมไม่งงนะครับ ส่วนค่า status ต่อไปที่จะนิยมหานะครับเป็นอันดับรองนะครับอย่างเช่นค่า AGI เป็นต้นครับ หลายอาชีพเนี่ยถ้าเกิดใครเน้นไปทางโจมตีเนี่ย status ที่สามที่เขาจะเน้นกันนะครับก็คือ AGI นะถามว่าทำไมเพราะว่า AGI มันบวก cri นั่นเองอย่างนินจาอย่างเงี้ย status ที่สามมาก็จะเน้นไปทาง AGI อ่า status หนึ่งกับสองเนี่ยคือ Strength Dex ถูกป่ะอ่าทีเนี้ยเขาก็จะมาเน้น AGI เพื่อเอาค่า cri เองเพื่อเอา damage อ่าในส่วนของ Knight หรือ Berserker เนี่ยคุณผู้ชมเอา AGI ได้ไหมก็เอาได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยหรือคุณจะเน้นไปทางถึกก็ได้อาจเป็น Dex Wit ก็ได้เลือดเยอะอึดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ ส่วนอีกค่าหนึ่งนะครับที่นินจาจะได้ก็คือค่า อี วา นะครับหรือว่าค่าหลบหลีกนะ ตรงนี้มันก็จะไปเสริมในส่วนของ Dex ด้วยที่ว่าเราอัพ Dex เนี่ยจะได้ค่าหลบหลีกนะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้ค่า อี วา ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับนินจา ส่วนค่าอาชีพอื่นใช้ได้ไหมผมว่าก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ ยกเว้นแต่ว่า ถ้าเกิดอาชีพนั้นใช้ Dex ด้วยผมว่าเหมาะนะครับ ส่วนค่า status ต่อไปที่เน้นลองๆนะครับก็จะมีพวก เอส พี อย่างเงี้ย อันนี้คนก็จะใช้เหมือนกันนะครับ อาจจะนิยมใช้ใน Berserker กับ Knight ด้วยนะ พวก เอช พี แล้วก็ค่า stat ต่อไปนะครับ ที่นิยมใช้ก็จะเป็นพวก P-Def อ่ากับ M-Def ก็คืออันนี้จะเป็นการกาย ส่วน M-Def เนี่ยจะเป็นการเวทนะครับ ส่วน option ที่นินจาเนี่ยไม่ต้องการแน่ๆนะครับ ก็จะมีพวก Int M Cri M Cri Damage Bonus เป็นหน่วยนะครับ แล้วก็ M Cri Damage Bonus เป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช้เวทอยู่แล้วนะ ส่วนอาชีพที่เป็น สายเวทอย่างเงี้ยอย่าง Frost Mage กับ Fire Mage ก็ตรงกันข้ามครับ ก็จะไม่ใช้เกี่ยวกับตัว พี เอ ที เค เลยนะครับ ส่วน option จำพวก Res ต่อท้ายนะครับ ไม่ค่อยมีคนนิยมเล่น เช่น Silent Res อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็คือการใบ้นั่นเอง หรือพวก M Cri Res อะไรพวกนี้ที่มันลงท้ายด้วย Res น่ะเกี่ยวกับการป้องกัน คนจะไม่ค่อยนิยมเล่นครับ เพราะว่ามันให้ประสิทธิภาพดีไหมผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ผมว่าเอาค่า status ดีกว่านะ อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับ ทีนี้เรามาสรุปหรือว่าทวนกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ว่าค่า option ที่เราควรจะเอาเป็นระดับแรกๆเนี่ยคืออะไรบ้าง อ่ะทีนี้คุณผู้ชมต้องรู้ก่อนนะว่าอาชีพที่ตัวเองเล่นอ่ะเป็นกายหรือเป็นเวทอ่ะสมมุติว่าตอนนี้เราเล่นนินจา เรารู้แล้วว่าเราเป็นกาย option เราต้องหาก็จะมี พี เอ ที เค P K Basic พี เอ ที เค ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ P Cri Damage Bonus ที่เป็นหน่วย P Cri Damage Bonus ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อี วา ค่าหลบก็ใช้ได้สำหรับอาชีพที่ต้องลง Dex นะครับ แล้วก็ status AGI เนี่ยย้ำนะครับว่านิยมใช้ในหลายอาชีพสำหรับอาชีพที่ต้องการค่า cri หรือว่า damage จริงๆใช้ได้ทุกอาชีพแหละสำหรับ AGI นะครับ ต่อไปจะเป็น status เสริมนะครับ อย่างเช่นพวก เอส พี ที่บวกเป็นหน่วยนะครับ แล้วก็ P-Def ป้องกันกายภาพ M-Def ป้องกันเวทนะอันนี้ค่อนข้างจะครอบคลุม ในส่วน ออฟที่ไม่ต้องการแน่ๆนะครับ ในคลาสอาชีพนินจา อันนี้ของนินจานะ ก็คือพวก Int M Cri M Cri Damage Bonus เป็นหน่วย M Cri Damage Bonus เป็นเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาชีพที่เป็น เวทเนี่ยก็ตรงกันข้ามครับ ก็คือที่ไม่ต้องการก็จะเป็นพวก Strength Pre Cri P Cri Damage Bonus P Cri Damage Bonus เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ อาจจะพูดไม่ครบนะครับ คุณผู้ชม ถ้าตรงไหนผมพูดผิดไปเนี่ย มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะอ่าบางทีผมอาจจะผิดพลาดตรงไหนไปนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์ใกล้ที่ใต้คลิปเลยนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการทำ option ในส่วนของเลเวลห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยผมว่าเราเริ่มทำบางส่วนได้แล้วนะครับ อย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าเออ option แบบนี้นะ มันดีกับอาชีพเรา option นี้แม่งไม่ใช่เลย ก็ตัดทิ้ง ผมบอกเลยว่าในส่วนของ option เนี่ยมันจะมีผลในช่วงนี้แหละ เพราะว่า อ่าอย่างค่า บี พี ที่มันขึ้นเนี่ยอาจจะเป็น บี พี ทิปนะครับถ้าเกิดเราเอาค่าออปชันที่ไม่ตรงกับอาชีพตัวเองอ่ะเขาเรียกว่า บี พี ทิปอย่างเช่นคุณ บี พี หนึ่งแสนสอง กับอีกอาชีพหนึ่ง หนึ่งแสนสอง เท่ากันเอ๊ะแต่ทำไมรู้สึกว่ามันเท่ากันแต่รู้สึกสู้เขาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนั่นนะครับคุณผู้ชมเป็นเพราะว่า status หรือว่าออปชันเนี่ยมันเริ่มไม่ตรงสายเองมันก็จะส่งผลตรงนั้นนะครับมากขึ้นนะยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการทำออปชันอุปกรณ์เลือกออปชันแบบไหนดีนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะสำหรับใครที่งงนะครับก็มาคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปหรือว่าส่วนไหนผมพูดผิดไปคุณผู้ชมก็มาแก้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณเมอร์ด็อกอีกครั้งนะครับที่ได้นำ ไอ ดี ในคลาสอาชีพนินจาสุดเทพเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับช่องมาดามต้นกลมหรือช่อง blackcat ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับจุ๊บจ้า